รุ้งนะคะ ฐิตารีประเสริฐธนสุข อายุ 57 ปีนะคะ อดีตก็เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว แล้วก็ <laughs> เบาหวาน ความดัน ไขมันพอกตับ และก็โรคที่สำคัญที่เป็นตั้งแต่เด็กๆ ก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ แพ้ภูมิตัวเองก็คือตรงไหนเหม็น ตรงไหนหอม หอมมากเกินไป เหม็นมากเกินไป ตรงไหนมีฝุ่น จะรู้หมด ฝนจะตก ฟ้าจะร้อง น้ำมูกจะมาก่อน ทานปลาร้าไม่ได้ พอทานแล้วก็จะเป็นผื่น เหนื่อย <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นครับพี่เล็กก็จะมีปัญหาเยอะแยะมากมาย แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือจะปวดหัวทุก6 โมงเย็นแล้วเลือดกำเดาก็จะออกไหลออกมาเป็นเลือดแบบเลือดหมูเลยค่ะ อย่างเงี้ยก็คือมันทรมานมากทานอะไรก็ไม่ได้ แล้วเวลาเป็นเนี่ยมันก็จะบวมแล้วมันจะมีผื่นขึ้นตามตัว หลังจากที่ผื่นยุบเนี่ยมันก็จะเป็นไข้ทันที แล้วมันก็จะบวมประมาณ3 วัน เราก็คิดว่าเราเป็นแค่ประดงเลือดประดงลม
เออเออเออ
ก็ปล่อยเรื่อยมาค่ะละเรื่อยมาแล้วก็เป็นหวัดง่ายนะคะ แล้วก็เจอสีเจออะไรเวียนหัวเป็นไข้ขึ้นมา แล้วก็จนกระทั่งปี 57ก็ไปตรวจพบที่สินแพทย์ก็คือเป็นเม็ดเลือดขาวที่ท้องค่ะ แล้วก็ประกันก็ช่วยเลี่ยงเนาะก็เลี่ยงให้เป็นแบคทีเรียตัวที่3เพื่อจะรักษาต่อเนื่อง เพราะว่าทั้งบ้านทั้งรถก็ได้ฝากสินแพทย์ไปแล้วค่ะ ก็รักษามาเรื่อยๆ ทานยานอก 7,500 ก็ทรงๆทรุดๆ จนกระทั่งโควิดมาก็ไปฉีดเอ็กต้า2เข็ม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขาข้างซ้ายลีบ แขนหักข้างซ้ายขาหัก เกิดจากความดันสูง แล้วก็หน้ามืดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือตัวเองเป็นเลือดหนืดด้วยนะคะ พอวัยเราหมดประจำเดือน ก็เลือดหนืดหลอดเลือดดำไม่ทำงาน เป็นกรดไหลย้อน สายตาก็มีปัญหาน้ำในหูไม่เท่ากัน
โอ้โห
แล้วก็สายตานี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราสายตาไม่ดีน้ำจะไหลออกตลอดเวลา แล้วก็เลือดกำเดาถ้าไหล6 โมง วันนี้ก็จะ1อาทิตย์ อีกอาทิตย์ก็จะไหล คือเวียนไปเรื่อยๆอะค่ะ ในร่างกายก็คือเลือดเป็นกำมัง ต้องใช้ยาฉีดหยุดเลือดค่ะ
โอ้โห
อันนี้บางทีเนี่ยเต็มรถเลย ถ้าเขาจะออกมาเนี่ยเป็นก้อน ก็เลยต้องไม่ได้ทำงาน ก็เลยมาทำธุรกิจส่วนตัว พอมาทำธุรกิจส่วนตัวก็ทำแบรนด์ก็กินไปกินมาก็เจอสารพิษทำอาหารเสริมก็ป่วยอีก จนกระทั่งพอเป็นโควิดแล้วขาลีบก็ไปหาทานทุกอย่างสินค้าอาหารเสริมทุกบริษัทจะอยู่ที่บ้านลุงค่ะ
อืม
<laughs> มันก็ทรงๆทรุดๆจนกระทั่งนะคะ ก็มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ดีที่สุด
อืม
เราต้องใช้เงินซื้อ
อืม
ไม่ซื้อก็ไม่หาย มันก็เป็นอีกจนกระทั่งก็มาเจอนะคะ
อืม
เหตุการณ์หนึ่งก็คือเบื่อแล้วอาหารเสริมไม่หายแล้ว จะเป็นอะไรก็เป็นก็เลยตัดสินใจเข้าไปทำสวนอินทผลัม
อืม อืม
ที่ปากช่อง จนเกิดอาการนะคะ อุบัติเหตุก็คือจมูกทะลุ <laughs> ซิลิโคนทะลุก็เน่า เน่าเสร็จแล้วเราจะย้ายบ้านใช่ไหมคะ ก็ต้องอยากไปฟังนโยบายของบริษัทไลออนมอลล์
อืม
ครั้งแรกที่พัทยา เน่าๆแบบนั้นนะคะไปฟัง แล้วสิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นคือตาผ้ามัว เราเป็นมา1 อาทิตย์เน่า หลายๆคนที่พี่น้องๆจะเห็นเนี่ยเดี๋ยวลุงจะให้ดูรูปเน่าเฟะแล้วเราก็เสียใจมากว่าเราจะต้องเสียโฉม
อืม
แล้วคุณเดียก็บอกให้ทานเม็ดผักกับงาดำ
อืม
อาจารย์นนท์นะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสเองก็เอามาให้อีก5 เม็ด
อืม
ลุงก็เลยตัดสินใจ 2-3 ไดมอนด์กระทุ้งด้วยเม็ดผักงาดำ
อืม อืม
นะคะ ภายในไม่ถึง1 สัปดาห์หนองยุบค่ะทุกคนค่ะตบมือให้งาดำกับเม็ดผักนะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หนองมันค่อยๆยุบและเราก็ไม่ปวด
อืม
ตาที่ผ้ามัวแล้วมันปวดมันบวมไปหมดเลยค่ะทุกคนเพราะว่าการติดเชื้อเราไม่รู้ว่าแบคทีเรียตัวไหนเนาะ
อืม
มันก็หดหดหดมาเรื่อยๆ แล้วก็มวลกระดูก คืออายุ57แต่มวลกระดูก68ค่ะ
โอ้โห
<laughs> แล้วก็เบาหวานความดันไขมันตรงนี้ไม่ต้องพูด ล่าสุด3 เดือนที่แล้วก็คือน้ำตาล400แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วค่ะ
อืม อืม
สรุปทานมาเต็มที่แบบดูแลตัวเองดีๆเลยคือ2 เดือน
อืม
แล้วก็มาแบบนี้แหละค่ะ
อืม
ปกติก็คือขึ้นกระไดเนี่ยจะต้องแบบ โอ๊ยโอ๊ยอย่างเงี้ยค่ะโหนกระไดนะปัจจุบันนี้ทุกคนดูค่ะ
อืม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  นี่
<laughs> นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดค่ะขอบคุณไลออนมอลล์ที่เอาสินค้าดีๆชุบชีวิตผู้หญิงคนนี้ให้เกิดใหม่ขอบคุณค่ะ
อืม โอ้โหขอบคุณคุณลุงครับ